สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ยายบลมาที่ตลาด กะทู้นะคะพูดอาหารยาวไปพูดในทุกคนยายบลได้แล้วนี่ได้น้ำ พริกผักต้มแล้วนะคะ ทุกคนเนี่ยเดี๋ยวรอสั่งเอา ปลาหมึกย่างนี่เห็นว่าปลาหมึก ไม้ละ60ไม้ละ60 บาทยายบลก็เอาแล้วนู่นสองไม้ ปลาหมึกไข่ปลาหมึกผัดไทยพี่น้อง น่ากินไหมคะ อู้น้องบัวยางไปก่อนไม่รู้น้องบัวเอาอะไร โอ้โหน้องบัวแล้วเอาอีหยัง มาทุกคน โอ้ ตลาด กะทู้นะคะ ตลาดแลงนี่เป็นตลาดแลงตลาดเย็น เดี๋ยวรอแป๊บนึง
กินเหล้าตอนเย็นเนี่ย ซื้อ เดี๋ยวให้ คนละสี่
เห็นนี่ยังก็อยากซื้อเห็นยังก็อยากซื้อเวลาซื้อไปแล้วกินบ่เบิด
ไปดูงานที่ไหนมาไม่รู้ สวัสดีครับ
ค่ะ ทุกคน ของกินเยอะมากเลย เนื้อต้มต้มเนื้อใส่ละน้องบัวไปหอดใส่เนาะบัดนี้ อันนี้ยำ ยายบลได้แล้วค่ะทุกคน แล้วก็ได้มะยงชิด ใส่เนาะน้องบัวไปหอดใส่เนาะนี่เนาะ ไก่อบสมุนไพรไก่ทอดสมุนไพร สลัดรส ปลาทอดพี่น้อง ข้าวคลุกกะปิ อ๋อน้องบัวไปถึงใส่เนาะนี่เนาะ นมหวาน เป็นตลาด กะทู้นะคะ ตรงนี้ ก็ทำใหม่ อยากได้ผักไหม อยากได้ผักอีกสักกำไหมไปหาเบิ่งผักสดก่อนนะ น้องบัวไปใส่เนาะบ้านนี้เนาะ ไปถ่าเราอยู่รถพุ่นล่ะ ไอ้ผัก คนหูลงผัก ผลไม้ได้แล้วได้ผลไม้ก็ได้ โอ้แตงโมไหมพี่น้อง เอาแตงโมจากชิ้นกันนะ ตกลงก็เลยได้กล้วยทุกคนได้กล้วยเดี๋ยวไปเอาผักกัน
อุ้ย เดินจะไปบ้าง
เอาผักแล้วก็จะกลับแล้วล่ะ ผักเอาถั่วกับ ไอ้นี่ ได้แล้วค่ะพอแล้วกลับบ้านแล้ว น้องบัวไปซื้ออะไรไม่รู้น่ะ ไหนละรถน้องบัว อ้าว แล้วกินหลายหลายทุกคน เยอะแยะมากมายของกิน ใจละรถไหม <laughs> ลืมรถเจ้าของ นั่นดิแนวใด มากัน มายงชิด200ได้กล้วยได้มายงชิดตัวผลไม้อันนี้ก็เป็นผัก หนัก ยังหนักพี่น้อง น้องบัวพี่ไปได้ผักสดมาโน่นน่ะ อันนี้ ยังโคตรหนักเลย <laughs> เดี๋ยวซื้อไปใส่ ไอ้นั่นโยเกิร์ตไปกลับบ้านบัดนี้ ตลาดกะทู้ค่ะทุกคน อันนี้เป็นสามแยก แยกที่จะไปเข้าไปในเมืองเนี่ยนะ อ่ะมาบัดนี้ไป กลับบ้านแล้ว